เมื่อเราไดส้สวดมนต์บูชาพระรตนาตัร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่วแน่วมุม่งตรงหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธ โดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตัก พอสบ,บายสบ,บายหลับตเาเบาเบาๆขอดลูกพอสบ,บายสบ,บายใล้กๆกับเราปรึบลือตาหลับตาพิมพิมไม่ถึงกับปิดสนิทนะตรงนี้อย่าดูเบานะลุกนะ ตั้งหลับตาพอสบายสบายอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกเดตานะจ๊ะแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเราทั้งเนื้อทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะถึงพื้นเท้าเลย ให้ผ่อนคลายปรับท่านั่งก็รอให้ถูกตัวขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะต้องให้พอดีนะจ๊ะต้องผ่อนคลายแล้วก็ทำใจของกลรอนให้พอ ให้แช่มชื่นใิ้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกางบนในทุกสิ่งนะจะนั่งธรรมะนั่งสมาธิกดีจะสั่งสมบุญบารมีกดีต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ให้กลายความผูกพันจากคนสัตว์สิ่งของใจของเราจะได้กิ่งเกลี่ยงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลยลืมสิ่งให้หมดทำตัวประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกต้องคิดอย่างนี้นะลุงนะ หายใจเบิกบานผ่อนคลายต้องผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจทำตรงนี้ไอได้ในะลูกนะตรงนี้สำคัญพ่เราผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจแล้ว ใจของเราก็จะใส่ใสเยือะกินเพราะเราไม่มีสิ่งใดเป็นเครื่องข้องไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางหมดทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งต้องปล่อยวางจริงๆนะลูกนะในช่วงที่เราจะนั่งธรรมะ างบารบมีแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปใายในให้ใจของเราหรือทําความรู้สึกของเราเนี่ยไปหยุดนิ่งๆนุ่นมๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นตำแหน่งเดียวที่พระสมวาสพุทธิจาทุกพระองค์ทุกอายตนนนิปพานไม่ซ้ำพระองค์เลยไม่มีเว้เลยแม้แต่พระองค์เดียวใจใจใจะหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้พระอรหันต์นั้งลาย ใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้หลังจากทีทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดต,ตรงนี้นะจ๊ะตำแหน่งตรงนี้แหละที่พยาม,มาณกันนักกันหนาทีเดียวม่หนมนุษย์เฉลียวใจหรือรู้ว่ามี ทั้งๆท,ที่เป็นตำแหน่งเดิมของตัวเราเองนี่แหละของมนุษย์ทั้งหลายนี่แหละจ้ะเขาก็คันนักกันหนานเดียวเด,ดึงใจของเรานี่แหละไปติดกับโลกภายนอกเป็นเรื่องของเขาทั้งหมดไปติดในรูปเสียงกิลสสัมผัสธรรมลมเราได้เห็น ใน้ยินที่หูของเราใด้ดมดีวยจมกูกลิมลดได้ลิมสัมผัสได้กายและใจพันกี่ยวกเรื่องเล่านั้นซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นสารสารให้ใจไปติดเหล่านั้นชีวิตจึงมีแต่ความวุ่นวาย แถมหลงเข้าใจผิดว่าตรงนั้นแหละคือแหล่งแห่งความสุขหรือจะทำให้เราได้พบกับความสุขสมหวังในชีวิตทที่แ้จริงได้และเอากฎแห่งกรรมมาบังคับสรรพสัตว์ทั้งหลายเราจะให้หลุดไปแล้วยังมาครับทุกอย่างเลย มนุนย์ทั้งลาที่เวียนว่ายแต่เกิดด้วยความไม่รู้ในภพทั้งสามชีวิตจึิงไม่ปลอดภัยจึงกระทั่งมีการมาเกิดขึออ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละเมื่อตติ้งทุกอย่างทั้งทั้งที่มีความพร้อมที่ผู้ไม่รู้ทั้งหลายปรารถนาเครื่องของทั้งหลายนะ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งใจท่านก็นจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เโดยเฉพาพระสัมมาวิจชาของเราพระองค์นี้ตายตนพระศรีมหาโพนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นนาเนื้อเลือดจะแห้งกรท้ายไกระดูกหนังจังมันนิ่ง พอถูกส่วนใจก็โตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในก็เห็นสิ่งที่มีมาดั้งเดิมเมื่อใจเอาชนะนิวรณ์ทั้งห้าได้แล้วที่เป็นเครื่องกันก็ตกศูนย์เห็นดวงใสหลากฐานที่หกตรงจุดตัดตรงนั้นแหละ มาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กกขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนบันเพ็ญใหญ่กับขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่กำลังบารมีไม่ถังมาพร้อมกับความสุขที่แท้จริง ความบริสุทธิ์ความสว่างการเห็นการารู้แจ้งบังเกิดขึ้นรู้แจ่มแจ้งไปตามความเป็นจริงความจริงเป็นอย่างไรที่เรียกว่าสัจธ,ธรรมก็เ,เห็นอย่างนั้นเห็นแจ้งเหมือนดึงของจากที่มือมาอยู่กลางแจ้ง เห็นเรื่องราวของสรรพสัตว์สรรพสิ่งโดยเฉพาของเราเองไปตามลำดับเลยเห็นไปตามความเป็นจริงใจทั้งกันเึ่งอย่างเดียวอย่างเนี้ยเป็นแนวดิ่งลงไปดิ่งแล้วก็ขยอยไปหลบตัวเห็นเป็นชั้นชั้นไปชีวิตที่สลับซับซ้อน เห็นกายในกายที่ซับซอ้อนกันอยู่ภายในเห็นธรรมในธรรมเห็นธรรมก่อนเป็นดวงใสๆแล้วก็นิ่งอย่างเดียวใจก็ยิ่งมีความสุขปิติดิ่งกับสู่ภายในเคลื่อนไปสู่ภายในในที่โล่งว่าง วงทำเป็นดวงดวงขึ้นมาเป็นดวงศีสมาทิปัญญาเวมุิมุติญาทัศนะเป็นดวงดวงใสใสแล้วก็เห็นกายในกายแอมโนตเลียกายทิพย์พกายระบบหมกายระบบหมก็ตั้งกายทมสันจอนกันอยู่ภายใน ถึงกายธรรมถึงกายของพระตถาคตเจ้าเป็นพระธรรมก,กายเกศด,ดอกบัวโตมใสบริสุทธิ์ใสเกินความใสใดใดในโลกยิ่งกวารัตนะทั้งหลายทั้งในโลกนี้โลกอื่นในเทวโลก ในพรมหรืออรุปพรมทั้งใสกว่าสวยกว่าใสเกินใสงามไม่มีทิฏฐิเกตด,ดอกบัวตูมอริยบทสมาธินั่งอยู่็นแผ่นชานะโลกุตระชานะสงบทิ่งในบทของผู้รู้หรือเบอิกบาลแล เดินไม่นอนนิ่งอย่างเดียวเอาชนะอริยบทอื่นได้แล้วนิ่งอย่างเดียวเข่าเดีโรดไปเรื่อยๆกายเหล่านี้มีอยู่ในมทุกคนในโลกประสัตทั้งหลายมีกระทั่งตัวเราเอง แตเราไม่เคยรู้เลยหรือรู้แต่ไม่เคยเห็นจินตนาการไม่ออกนี่จะเห็นธรรมก่อนแล้วก็เห็นพระธถาคขเจ้าผู้ใดเห็นธรรมบอ์เดเห็นตถาคตธรรมก็ต้องเป็นดวงใสๆตั้งแต่ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นธรรมภายนอก คือข้อปฏิบัติภายนอกให้เข้าถึงทำภายในที่เป็นเนื้อเป็นหนังคือดวงใสๆแล้วก็นิ่งอย่างเดียวในที่สุดก็จะเข้าถึงปตัตตาคตเจ้าภายในของตัวเราซึ่งท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วจะเปลี่ยนชีวิตของเรา เป็นชีวิตใหม่ที่จากผู้ไม่รู้ก็มาเป็นผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงดอดจากชีวิตที่อยู่ในโลกมาอยาเหมือนคนหลับอยู่ก็ตื่นขึ้นมาจากชีวิตที่มีแต่ความทุกข์ทรมานก็เปลี่ยนมาเป็นความเบิกบานผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว รวมประชุมอยู่ในองค์พระธรรมกายภายในกลางกายฐานที่เจ็ดของเราเองเพราะฉะนั้นลูกทุกๆคนก็จะต้องหยุดใจนิ่งให้เข้าไปถึงไใดใใใ้นะนิ่งอย่างเดียวสบายๆโดยตรึกนึกถึงดวงใสเป็นเพชรสักเม็ดหนึ่ง ก่อนน้ำแข็งใสๆก็ได้ให้เป็นของใสๆในจใจเาจะนึกเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวที่เราคุ้นเคยของใสๆส,สวยๆง,งามๆนึกตั้งมันอยู่ที่สูงกายฐานที่จิตแต่ต้องนึกอย่างเบาๆธรรมดาธรรมดา อย่าไปเน้นภาพอย่าไปเค้นภาพถ้านเน้นและเค้นไม่สบายผิดหลักวิชาตั้งผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจค่อยๆนึกไปอย่างเน่งๆนุน่มๆเมาๆซอ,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 อละหมด ค่อยๆบรรจงนึกถึงอย่างเบาๆเบาๆเบา,บา,บาสบายๆใจเย็นๆแล้วก็ผ่อนคลายพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาว่าสมาอรหัง สัมมาอระหังสัมมาอระหังเทกครั้งที่ภาวนาสัมมาอระหังจะเติมตรึกนึกถึงดวงใสให้ใจหยดจุดอยูนกลางดวงใสใสอย่างเบาเบาสบาย ใจเย็นเย็นต้องเบาเบาต้องสบายสบายต้องใจเย็นเย็นเห็นไม่ก็ไม่เป็นไรค่อยๆประคองใจไปเรื่อยๆเพราะการเห็นภายในย่าต่างจากภายนอกเริ่มต้นอาจจะไม่ชัดเจนแต่ต่อไปจะชัดกว่า ส่วนการเห็นภายนอกเริ่มต้นชัดกว่าแต่ต่อไปก็จะไม่ค่อยชัดเพราะฉะนั้นต้องทำความรู้จักใจให้ดีนะจ๊ะให้รู้ทุกคนตรึกนึกถึงดวงใสใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสหรือใครนึกถึงองค์พระได้หรือเข้าถึงได้ ก็ตรึกนึกถึงองค์พระใสใสให้ใจหยุดนิกราองค์ใสใสนองเดียวกันนะจ๊ะร้อมกับประคองใจเดียบริกรรมภาวนาสมารหังสมารหังสมารหัง ให้กลัน่นจิตกลั่นใจของเราเนี่ยให้ใสาบริสุทธิ์ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเ,เลจ้ะ